สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันนะครับ สืบเนื่องมาจากคาวาซากิฟรอนทาเล่ทีมแชมป์เจลีกฤดูกาลที่ผ่านมา ได้มีการประกาศผ่านโซเชียลมีเดียถึงการคว้าตัวเจชนาธิปสงกระสินอย่างเป็นทางการ โดยในเพจของคาวาซากิฟรอนทาเล่ได้โพสต์ไว้ว่า ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบถึงการเข้ามาร่วมทีมของชนาธิปนักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น แม้ว่าจะมีสโมสรฟุตบอลมากมายทั่วโลกแต่ชนาธิปก็ได้เลือกสโมสรของพวกเรา ซึ่งทำให้เรารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และเรายังรู้สึกเคารพรักอย่างสุดซึ้งต่อชาวไทยทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้แก่นักเตะคนสำคัญมายังคาวาซากิฟรอนทาเล่ของพวกเรา โดยทางสโมสรได้กล่าวปิดท้ายนะครับว่า ทางสโมสรยินดีต้อนรับบุคคลสำคัญของทุกท่านด้วยความอบอุ่นจากนี้ไปเราจะใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ข้อมูลมากมายให้ทุกท่านได้เห็น เราอยากให้ทุกท่านได้รู้จักคาวาซากิฟรอนทาเล่ให้มากขึ้นและเราก็จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยให้มากขึ้นเช่นกัน ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวทางสื่อของเวียดนามอย่าง วี เอ็น Express ก็ได้มีการลงข่าวดังกล่าว นอกเหนือจากการลงข้อความอย่างเป็นทางการของคาวาซากิฟรอนทาเล่แล้ว ทาง วี เอ็น Express ยังได้กล่าวถึงคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่ได้มีการโพสต์วิดีโอบันทึกช่วงเวลาที่น่าประทับใจของชนาธิป แล้วก็มีการอวยพรให้กับกัปตันทีมชาติไทยว่า ชนาธิปตัดสินใจเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่หวังว่าจะได้พบคุณในฮอกไกโดเร็วๆนี้ และหลังจากนั้นทางสื่อชื่อดังของเวียดนามยังได้รายงานข่าวต่อไป ถึงชนาธิปสงกระสินนะครับโดยบอกว่าชนาธิปย้ายไปคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวจากเมืองทองยูไนเต็ด ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาชนาธิปกลายเป็นแกนนำโดยยิงได้ สิบห้า ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดได้รับเงินเดือนสูงสุดของสโมสรใน สอง ฤดูกาลหลังก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท และนอกจากนี้ทางสื่อของเวียดนามยังได้มีการลงคำพูดของชนาธิปที่ได้กล่าวความอำลากับแฟนซัปโปโรว่า ผมต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ต้องย้ายออกจากทีมในครั้งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมในการลงเล่นให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นทางสื่อของเวียดนามก็ปิดท้ายด้วยคำพูดของชนาธิปที่พูดถึงสโมสรใหม่ของเขาโดยบอกว่า ผมมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสเล่นที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ผมต้องการใช้ประสบการณ์ของผมเพื่อช่วยสโมสรทั้งในและนอกสนามผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยให้คาวาซากิฟรอนตาเล่บรรลุเป้าหมายในฤดูกาลนี้ผมหวังว่าผมจะได้รับการสนับสนุนที่อบอุ่นจากแฟนๆครับผมหลังจากเรื่องราวดังกล่าวที่ทาง วี เอ็น Express ได้ลงไปนะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามเป็นจำนวนมากได้มาแสดงความคิดเห็น เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวดังกล่าวกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันเลย ชาวเวียดนามท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่ากวงไห่ของฉันอยู่ที่ไหน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันหวังว่าผู้เล่นอันดับต้นๆในเวียดนามจะเป็นเหมือนชนาธิปไม่ต้องฝันไกล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป จงถ่อมตัวและอยากรู้อยากเห็นเหมือนกับผู้ชายคนนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า เขาคนนี้มีระดับอยู่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป นักเตะตัวเล็กแต่ว่องไวและเก่งมาก ด้วยการเล่นที่ชาญฉลาดและเปี่ยมประสิทธิภาพ พร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มและรอยยิ้มที่น่ารักฉันชื่นชมผู้ชายคนนี้จริงๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ความภูมิใจของภูมิภาคเมื่อวันก่อนเขายังเล่นอยู่ในอาเซียนแต่ตอนนี้เขาข้ามผ่านมันไปแล้ว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เขาเล่นฟุตบอลอย่างขาวสะอาดครองบอลดีมีระดับฉลาดและความคล่องแคล่วสูง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่า ในความเห็นของผมในแง่ของเทคนิคการเล่นกวงไห่อาจจะไม่ด้อยกว่าชนาธิปมากนัก แต่กวงไห่มีข้อเสียคือเขาเตะได้เท้าเดียวทำให้หลายๆสถานการณ์เขาจะเสียเปรียบแล้วเขาก็จะแพ้ ข้อเสียอย่างแรกก็คือจังหวะและคู่ต่อสู้ของเขารู้จุดอ่อนนี้ทำให้เขาถูกประกบค่อนข้างง่าย ประการที่สองถ้ากวงไห่จะต้องมาเป็นกองหน้าเขายังทำมันได้ไม่ดีพอ และมันยากสำหรับโค้ชที่จะจัดตำแหน่งให้ควงไห่ และถ้าเราบอกว่าควงไห่เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลเขาก็ยังไม่เหมือนกับชนาธิป ดังนั้นถ้าเขาได้ไปเล่นที่ต่างประเทศและพบโค้ชที่ไม่เข้าใจควงไห่จะพัฒนาได้ยากมาก เขาจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนในการเล่นอย่างอิสระเหมือนกับในทีมชาติเวียดนามเพื่อให้มีความหวังในการส่งเสริมความสามารถของเขา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่า สไตล์การวิ่งและเทคนิคการเลี้ยงบอลของกวงไฮไม่สามารถเทียบได้กับชนาธิป กวงไฮแข็งแกร่งในสถานการณ์จบสกอร์และมีความสร้างสรรค์ การควบคุมบอล First Touch ในพื้นที่แคบนั้นเขาทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่ากวงไฮครองบอลไม่เก่ง ดังนั้นความสามารถในการควบคุมเกมจึงไม่อาจเท่ากับชนาธิป ความสามารถในการครองบอลความคิดเชิงกลยุทธ์ความว่องไวจะกำหนดความสามารถของกองกลางในการเล่นเป็น playmaker ควงไฮเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ดีแต่ไม่ใช่ playmaker ที่ดีอย่างชนาธิป มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับท่านนี้บอกไว้สั้นๆนะครับว่า เรียบหรูยินดีด้วยคุณชนาธิป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชนาธิปยินดีด้วยคุณอาจจะตัวไม่สูงแต่คนอื่นต้องเงยหน้าขึ้นมองฉันหวังว่าบุคคลที่ยอดเยี่ยมของเวียดนามเช่นกวงไฮจะสามารถเดินทางไปต่างประเทศและประสบความสำเร็จอย่างชนาธิปได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณสมบัติที่แท้จริงความสามารถที่แท้จริงความจริงที่พิสูจน์ได้ไม่จำเป็นต้องให้แฟนๆเดา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงเงินเดือนของชนาธิปที่คอนซาโดเลซัปโปโรนะครับโดยเขาบอกว่า ฤดูกาลละสี่สิบล้านเยนมันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้เขามาทีมแชมป์เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นอีก ความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้เล่นดีไม่เล่นตุกติกน้อยคนนักที่จะเล่นแบบใจเย็นเช่นนี้ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยท่านนี้เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่คนไทยยังมีของที่เราไม่มีนั่นก็คือนักเตะที่เล่นในสโมสรชั้นนำในเอเชีย ไม่ต้องพูดถึงในยุโรปพวกเขายังมีผู้เล่นเล่นอยู่ที่นั่นอีกด้วย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็ได้มาเปรียบเทียบชนาธิปกับนักเตะเวียดนามโดยเขาบอกว่า ความสามารถของผู้ชายคนนี้มันเป็นเรื่องปกติ เทคนิคเขาแพ้ให้กับกวงไฮความเร็วเขาแพ้แวนทวงและส่วนสูงเขาแพ้ให้กับกองเฟือง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปโดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ออกความคิดเห็นแบบประชดนักเตะตัวเองนิดนึงนะครับเขาบอกว่า หลังจากนั่งบนมานั่งสำรองแล้วเขาก็กลับไปที่หมู่บ้านที่มีรูปร่างเหมือนเวียดนามไม่มีโอกาสที่จะชนะไทย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป เขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพแต่ถ้าคนไทยหรือเวียดนามอยากเป็นตำนานฉันคิดว่าในเอเชียมีผู้เล่นอีกมากและดีกว่าชนาธิป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มาแสดงทัศนะไว้อย่างน่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า กวงไฮควรตัดสินใจไปไทยลีก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหาสโมสรที่มีความสามารถและมีมโนธรรม แน่นอนฉันมองว่ากวงไฮจะสามารถเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่ญี่ปุ่นได้แต่ถ้าไม่ได้การเล่นในไทยลีกก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าเช่นกัน การแข่งขันไทยลีกมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าเวียดนามที่มีแฟนคลับและมีระเบียบมากกว่า แน่นอนว่าการโชว์ความสามารถในการแข่งขันในลีกของไทยสามารถดึงดูดสายตาของแมวมองญี่ปุ่นและเกาหลีได้ง่ายกว่าการติดตามเรื่องอื้อฉาวตลอดทั้งปีในวีลีก หลายท่านบอกว่าชีวิตของนักฟุตบอลนั้นมันสั้นดังนั้นทำไมไม่ทำเงินเป็นจำนวนมากล่ะ ในความคิดของฉันเงินเป็นเพียงตัวเลขจนถึงจุดหนึ่งเงิน สามหมื่น ล้านกับเงิน สองหมื่น ล้านก็ไม่แตกต่างกันมากเว้นแต่คุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินไปมีเงินไม่พอใช้ กวงไฮยังเด็กอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้มีเทคนิคมากกว่ากวงไฮ เขามีความเร็วมากกว่าและคนที่จะมาแทนเขาในสโมสรเก่าของเขาก็คือสุภโชค มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ผู้เล่นคนนี้ได้เข้าร่วมสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกสูงสุดในญี่ปุ่นแต่ว่าผู้เล่นเวียดนามเข้าร่วมในลีกที่สองและลีกที่สามและยังต้องเป็นตัวสำรอง แต่แฟนๆยังคงมีการเปรียบเทียบกับพวกเขาจริงๆแล้วมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป นอกจากนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรายังมีผู้เล่นบางส่วนไปเล่นที่ญี่ปุ่นเกาหลีและยุโรปแต่ด้วยกรอบความคิดและระดับความคิดในปัจจุบันเราไม่มีผู้เล่นแบบเขา ถ้าหากกวงไห่พยายามเขาจะต้องเดินหน้าและเขาจะต้องแก้ทุกอย่างในความคิดของเขาและเขาจะต้องแข่งขันอย่างเต็มกำลังเพื่อให้สโมสรในเอเชียอย่างเกาหลีและญี่ปุ่นสนใจ เรามาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้มาแสดงทัศนะแบบสั้นๆไว้ว่า นี่มันก็แค่การตลาด เรามาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า หากจะมีนักเตะเวียดนามไปต่างประเทศฉันคิดว่าฮวงดุกเท่านั้นที่สามารถปรับตัวเล่นในระดับที่สูงขึ้นได้ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามต่อข่าวที่ชนาธิปได้ร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างเป็นทางการที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ